แต่เราก็ไม่รู้ว่าลุงเขาจะลงยาวไปถึงไหนนะครับทุกคนลุงเขาแบบว่าจะลงตามกระแสน้ำนะครับทุกคนให้เราพายเรือไปนะครับโอ้ ว่ายน้ำสุดยอดมากอันนี้โอ้ใช่ปลางูสองตัวตัวตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็เดินบนทะเลทรายแถวชายหาดนะครับทุกคนแถวพัทยา แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
นี่คุยกับใครเนี่ย
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
โอ้โหใช้ฟันกาดเลย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ลองลงแหดูนะครับว่าเราจะลงเป็นไหมนะครับทุกคน ครั้งนี้คือไม่โดนนะครับทุกคน เหนื่อยมาก กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราพ่อพาทุกคนมาอยู่กันที่ แม่น้ำเมยกันนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปหาปลาฉลามนะครับทุกคนที่แม่น้ำเมย <laughs> ไม่มี
บ้าหรือเปล่า
ก็คือปลาทั่วไปนะครับทุกคนหยอกครับผมไปกับลุงคนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่บนแพแล้วนะครับทุกคนดู แพเล็กๆนะทุกคนดูโอ้โหนั่งได้แค่สองคนนะครับถือว่าสุดยอดดูโอ้โห <laughs> ขี่เรือกันแล้วแล้วลุงเขาพาเราไปพายกันดูกันว่าจุดไหนจะเป็นจุดเด่นบ้างนะครับทุกคนดู ตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำเมยกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินบนทะเลทรายแถวชายหาดนะครับทุกคนแถวพัทยา แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
นี่คุยกับใครเนี่ย
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
แม่น้ำเมยครับทุกคน โอ้ยเขามาปลูกไอ้พวกต้นอะไรวะพวกน่าจะเป็นถั่วนะครับทุกคนดูโอ้ยปลูกได้นะสุดยอดมาก ทุกคนดูครับลุงเขาเดินแบบว่าชิลมากทุกคนโอ้โหเขาน่าจะชินกับสิ่งแวดล้อมที่นี่แล้วนะครับทุกคน คือสำหรับเราคือร้อนมากดูเขาเดินแบบว่าชิลมากไม่น่าถอดรองเท้าเลยกู โอ้ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ว่าเหมาะสมที่เราจะวางแหกันแล้วนะครับทุกคนเราจะลงแหต้องเรียกเป็นแบบนี้นะครับ ลุงเขาตอนนี้เขาเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับทุกคนดู โอ้ใช้เป็นขวดน้ำอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เขาก็จะดึงเองนะครับดู ก็คือวิธีการทำ นี่ เอาขวดน้ำลงไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆอ๋อ อ๋อนี่นะครับขวดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับดูเขาลงแบบนี้นะครับทุกคน อืมดึงแล้วจะลงยังไงนะเดี๋ยวตามเขาไปดูกันใกล้ๆหน่อย โอ้คนเดียวนะครับเนี่ยทุกคน โอ้ ดู อ่า อ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นวงกลมหรือว่าทรงยูนะครับทุกคนดูขวดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับเขาเอามาฝั่งนี้แล้ว ลุงเขาก็แบบจะค่อยๆตามกระแสน้ำลงไปนะครับทุกคนขวดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับลุงเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เขาก็แบบจะค่อยๆไล่ลงไล่ลงไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวรู้ดู แต่เราก็ไม่รู้ว่าลุงเขาจะลงยาวไปถึงไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูกันว่า จะไกลถึงแค่ไหนตอนนี้เราก็เก็บ แพไว้ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ได้มาแล้วนะครับทุกคนปลานี้คือโอ้โห เหมือนเสือเลยทุกคนดู โอ้โหดูปลาเนี่ยดูตูตามันทุกคนดูเห็นไหมคือมันจะมีแบบอือหือเนี่ย นี่นี่นี่ฝั่งนี้ มันจะมีเหมือนเป็น เป็นขาวทุกคนเป็นขาวควายแบบเนี้ยขาวควายขาววัวแบบเนี้ยดู สีดำคืออยู่ข้างในนะครับทุกคนดูปลานี่คือสวยมากดูคือปลาอะไรวะปลาเสือก็แล้วกันหลังจากที่เราลงไปครั้งแรกนะครับทุกคนก็คือได้ปลาประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับดู ก็จะเป็นปลาพวกนี้นะครับโอ๊ยขอขยาวหน่อย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ลงแพแล้วนะครับทุกคน ลุงเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนลุงเขาแบบว่าจะลงตาม กระแสน้ำนะครับทุกคนให้เราพายเรือไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็กำลังตามลุงเขานะครับทุกคน ลุงเขาแบบว่ายน้ำเก่งมากทุกคนสุดยอดเขาน่าจะชินกับสภาพอากาศแถวนี้นะครับทุกคนดูแม่น้ำแถวนี้ก็คืออาจจะชินกับเขาก็ได้ โอ้ ว่ายน้ำสุดยอดมากก็เราก็ตามลุงเขาไปนะครับเราก็พายเรือ ก็ค่อยตามลุงเขาไปนะครับเขาบอกเขาปล่อยขนน้ำไปฝั่งนี้แล้วก็เขาก็เดินไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราลงกันสักพักนะครับตอนนี้เราก็จะมาดึงแหออกแล้วนะครับทุกคนว่าจะโดนปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวดูกันลุง ได้ปลาอะไร ดูนะครับทุกคนบุหรี่เปียกแล้วทุกคนดู ยังซัดไว้อยู่ในในปากเนี่ยสุดยอดมากเลยลุงผม <laughs> นี่นะครับทุกคนโอ้โห ได้มาแล้วปลาอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยปลางูเหรอใช่อืมเดี๋ยวขอปิดชีพมันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูกันว่าได้กี่ตัวนี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราลงแหกันเสร็จนะครับทุกคนโดนประมาณสองตัวนะครับทุกคนเป็นปลางูกับปลาอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ดูนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือปลานี้ทุกคนอุ้ยปลาเสืออีกแล้วโอ้โห โอ้ทุกคนตัวนี้คล้ายปลาเสือเมื่อกี้ที่มีครีบมากทุกคนแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อืม โอ้ได้แล้ว เป็นปลางูกับนี่ให้ลุงเขาเอาออกให้ นี่สองตัวอ๋อเขาจะงอขี้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะปิดชีพมันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนได้มาประมาณหกตัวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงกันต่อนะครับว่าจะได้ปลาฉลามไหมคอยดูกัน โอ้ทุกคนดูนะครับตอนนี้เราก็จะเอาออกอีกรอบนึงนะครับทุกคนเราจะดึงแหขึ้นนะครับเหมือนจะโดนแล้วเขาบอกเมื่อกี้ อุ้ยเหมือนตัวใหญ่ด้วยดูโอ้ยปลางูอีกแล้วโอ้โหนี่จับไม่เป็นเลยทุกคน อันนี้ อันนี้โอ้ใช่ปลางูสองตัวตัวตัวใหญ่มาก อุ้ยสองตัวสามตัวโอ้โห ผ่านผ่านมาสี่ตัว เอาสักห้าไหมเนี่ยสี่ตัว โอ้ยปลางูทั้งนั้นเลย ดูทุกคนวิธีการเอาออกนะครับอย่างง่ายสุดก็คือ ค่อยๆหาจุด จุดไหนที่มันโดนนะครับฝั่งไหนมันโดนนะครับแล้วก็ดู ลุงเขาจะดึงแบบไหนนะครับดู อ่า จับหัวไว้ วิธีง่ายสุดก็คือดึงยังไงผมก็ไม่รู้เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย ถ่ายเป็นฝั่งนี้นะครับ นี่ โอ้โหใช้ฟันกัดเลย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
น่าจะเดาออกแล้วทุกคนคือถอดยังไงนะครับคือกัดแม่งเลย โอ้ทุกคนดูนะครับเนี่ยปลาพวกนี้คือแบบว่าดึงออกยากมากทุกคน โอ้ทุกคนดูนะครับตอนนี้เราก็จะ ลองลงแหดูนะครับว่าเราจะลงเป็นไหมนะครับทุกคน ลงเขาไปดึงให้ฝั่งนู้นนะครับแต่ ผมก็คืออยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะลองดึงดูว่า จะได้ตัวอะไรไหมหรือว่าจะมีเส้นสัมผัสยังไงนะครับทุกคน เราจะลองดูกัน ไม่เอาแล้วทุกคนผมไม่กล้าลงนะทุกคนดูให้ลงเขาให้ลุงเขาลงเถอะ อือหือพูดจนแบบลิ้นพันหมดแล้วทุกคน น่ากลัวจริงกลับมาฝั่งน้ำตื้นดีกว่านะครับทุกคนโอ้ยตรงนี้เห็นเยอะมาก นะครับทุกคนหลังจากที่เราลงมาสักพักนะครับก็คือเราก็จะมาดึงแหแล้วทุกคน ดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ครั้งนี้คือไม่โดนนะครับทุกคน เหนื่อยมากนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยนะครับผมก็คือหาปลาได้ไหมได้นะครับทุกคนก็คือได้ไม่เยอะเพราะว่าแหมันไม่ดีนะครับลุงเขาบอกเนี่ยแหก็คือแบบอาจจะสั้นไปหรือว่าอะไรไปไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็คืออาจจะประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับดูกันว่าจะไปแก้มืออีกรอบหนึ่งเราดูคลิปหน้าทุกคนอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายใหม่ครับผม ได้ปลาอะไรไหมหรือไม่ใช่ก็คือจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเราดูกัน แต่ว่าต้องมีแก้มือแน่นอนครับ